สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น่าสงสารมาก สาเหตุที่ยายเอาเงินซุกใต้ถุนบ้าน คุณยายเฉลยแล้ว ปมต้องซ่อนเงินใต้ถุนครัว จนแบงก์เสียหาย คุณยายเฉลยแล้ว ปมซ่อนเงินใต้ถุนครัว จนแบงก์ผุพังเสียหาย จากกรณีผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีความยาว 1 นาที เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยข้อความระบุว่า ยายเอาเงินไปฝังใต้ดิน บอกลูกไปขุดเหลือแค่นี้ ฝังไว้หลายที่มาก ซึ่งในคลิปดังกล่าว มีหญิงวัยกลางคน ถือแบงค์ 1,000 บาท สภาพเก่าหลายใบ มาสอบถามรปภ.ที่อยู่หน้าธนาคารว่าจะแลกได้ไหม โดยได้อธิบายว่า คุณยายอายุ 95 ปี เก็บเงินโดยใช้วิธีฝังดินเอาไว้นานมาก และเพิ่งขุดออกมาให้ตนเอามาแลก โดยคลิปดังกล่าว ได้มีผู้กดถูกใจกว่า 5,000 คน และเข้ามาคอมเมนต์ให้ความรู้ในวิธีแลกอีกด้วย คุณยายเบง สายพรหมอายุ 95 ปี เผยถึงสาเหตุที่ต้องเอาเงินไปซ่อนไว้ เงินดังกล่าวได้มาจากการเก็บหอมรอมริบ จากเงินเบี้ยผู้สูงอายุของยายเดือนละ 800 บาท นำไปซ่อนไว้ เนื่องจากกลัวสามีจะนำไปดื่ม ไม่คิดว่าเงินจะผุพังและเสียหาย ต่อไปจะไม่นำไปซ่อนแบบนี้อีกแล้ว จะเก็บไว้ให้ดีที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ และขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ